อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็ วันนี้นะครับมีรถลูกค้านะครับจากโคราชนะครับอันนี้นะครับสองตัวนี่นะครับหนึ่งตัวรุ่นตัวที่สองนะครับ ก็ อ่าเป็นเป็นดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวเท้าความก่อน คือคนที่เอามาทำเนี่ย เขาเป็นคนพิจิตรนะครับ ก็คืออยู่แถวบ้านผมนี่แหละนะครับตอนนี้ไปได้เมียโคราชนะครับ ก็เลย อ่าเอาเครื่องมาทำนะครับ จะใช้งานเดี๋ยวเดี๋ยวต่อกันนะเดี๋ยวต่อกันได้ไหมต่องี้
ไม่ออก
ออกเลย อ่า ก็จะเอาไปใช้ย่ำนานะครับ อยู่แถวโคราชนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะทำนาเยอะนะครับ อ่า ก็ อันนี้ก็จะมาอัพเป็นร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับ นี่นะครับ ร้อยยี่สิบ ดี ไอ ก็เดี๋ยวจะถอดเช็คลูกปืนนะครับ เช็คลูกปืนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อ่าใส่ชุดสปงสปริงอะไรให้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ท่อเขาไม่ได้สั่งเนาะ อ่า ตัวนี้ไม่แน่อาจจะไปสูบน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เครื่องนี้นะครับ แต่ไอ้เครื่องนี้นะครับไล่ข้างนะครับ เป็น อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ก็ ไล่ข้างก็จะรู้กันดีนะครับว่าที่ใช้อยู่ก็มีตุ้มเบี้ยวสปริงวาล์วสปริงกาวนา แต่อันนี้ลูกเบี้ยวไม่มีนะครับ มันแกะเอาไว้ได้นะมันอยู่ชิ้นเดียวกันกับแคมนะครับ อ่า อันนี้เลยไม่ต้องทำนะครับสำหรับเรื่องเบี้ยวนะครับ แล้วก็มีปัญหานะครับ คือถังน้ำมันนะครับน็อตขาดน็อตรูดเนี่ยนะครับ ชอบเป็น อาร์ ที นะครับ อ่า ผมต้องใส่ลูกยางไว้ทางต่อ โอ้ใส่ไม่ได้ลูกยาง เพราะว่าไฟเบอร์ไม่ได้ เราใส่ลูกยางถังเนี่ยไฟเบอร์หลังนี่ต้องออกหมดนะครับ อันนี้มันจะมันจะสูงขึ้นมานะครับ ถังนะครับ อ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะรื้อถังนะครับ ออกมาตามเกลียวใหม่นะครับ ผมว่าถ้าเกลียวมันรูดนะครับ คิดว่าน่าจะใส่ฝังเกลียวทองเหลืองนะครับ แล้วก็ใช้น็อตเบอร์เดิมนะครับ เบอร์สิบสองเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ช่างต่อรื้อแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ติดนิ่มนี้ปกติเนาะ อ่า เดี๋ยวดูลูกปืนที่ว่าโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็จะได้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็สเต็ปนะครับ สิบสองแรงนะครับ ก็จะใช้อ่าปลอกลูกแหวนนะครับ แท้นะครับ แท้นะครับ เน้นแท้เลยนะครับ แล้วก็ อ่า ฝาสูบลูกเป้ามุฉีดนะครับ จะใช้เป็น เอ็น แอล อาร์ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าบางคนถามบอกว่า ดีไหมนะครับสำหรับปั๊มมุฉีด เอ็น แอล อาร์ นะครับ ก็ดีนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ราคาย่อมเยานะครับ ก็ คือมีประกันให้นะครับปั๊มหัวฉีดนะครับปั๊มหัวฉีดก็หกเดือนนะครับ ถ้า มีปัญหานะครับ ภายในหกเดือนนะครับ คือเปลี่ยนฟรีเลยหนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนฟรีหนึ่งครั้งนะครับอ่า ประมาณนั้นนะครับ ก็ ฝาสูบนะครับฝาสูบบางคนก็อยากจะได้แท้ถามว่านะครับ ใช้แท้กับ เอ็น แอล อาร์ ฝาสูบนะมันต่างกันตรงไหนนะครับ ผมจากที่ทดลองนะครับหนึ่งความร้อนไม่ต่างนะครับ การใช้งานวิ่งก็ไม่หนีกันนะครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า ใช้มาโอ้โหเป็นร้อยฝาแล้วใช่ไหมเนาะตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ จะมาฝารั่วฝาแตกอะไรไม่มีนะครับ แต่ถ้ามีก็มีประกันเคลมให้มันเหมือนเดิมนะครับ เคลมได้เลยนะครับฝาสูบนะถ้ามีปัญหานะครับ อ่ะนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตรื้ออีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ดูที่ว่าภายในมันสดขนาดไหนนะครับลูกลูกปืนนะครับลูกสูบนะครับตัวนี้เป็น อาร์ ที ร้อยนะครับอ่า อาร์ ที ร้อยโม่บางอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ นี่ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้ อ่ะจะเริ่มประกอบแล้วนะครับก็สรุปแล้วจะขอให้เปลี่ยนใช่ไหม อ่า ถ้าเปลี่ยนไปเลยก็คือจบนะครับเพราะว่ารถนี่ก็น่าจะใช้มานานแล้ว เขาบอกว่าไปซื้อมาใหม่เออไปซื้อใหม่เขาบอกว่าซื้อมาหมื่นห้านะครับ เนี่ยนะ อาร์ ที ตัวนี้นะครับหมื่นห้า เป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ไดเรกนะครับตัวนี้นะครับ ก็เอามาทำอีกหมื่นหกพอดีสามหมื่นกว่า เออ แน่นอนนะครับ ก็ ภายในนะครับก็ล้างเอี่ยมเรียบร้อยนะครับ อ่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าใช้น้ำยาอะไรล้างนะครับก็คือใช้น้ำมันโซล่าล้างแล้วก็ใช้น้ำฉีดเอามันจะแห้งนะครับนี่นะครับ ก็ชุดสปริงนะครับเดี๋ยว ก็จะ เอามาใส่นะครับ แล้วก็ ปั๊มมือฉีดก็ เอ็น อาร์ นะครับเหมือนเดิมนะครับเนี่ยนะครับ อ่าก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็ใส่ลูกสูบเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ชุดไล่ข้างนะครับตอนนี้ก็เหลือจ่าตุ้มใช่ไหม อ่าอันนี้ลูกสูบนะครับอันนี้ของแท้นะครับลูกสูบนะครับ ก็ อันนี้ก็ฝาสูบนะครับ อ่า ก็หายห่วงนะครับเรื่องการใช้งานนะครับฝาสูบตัวนี้นะครับจบแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มประกอบไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวตัวไล่ข้างเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
อย่าลืมเปลี่ยนเกียร์แรงดันให้บ้าง อ่ะอีแดงไม่ดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้ก๊อกก็รั่วป่ะนี่ก๊อกเข้าของเรา
ของเขาไม่รั่วนะ
เหม็นมันซึมอยู่ขันข้างไหนวะ
ทางนู้น
เขาเปลี่ยนป่ะ
เพราะไอ้ถังไม่ได้ตอนยกไง
อ๋อ
สายมันหลุด
อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับก็ สำหรับฝาข้างนะครับ ก็ชอบเป็นบ่อยนะครับ อาร์ ที นะครับบูทขาคันเร่งนะครับหลวมนะครับ พอหลวมปุ๊บนะครับทีนี้เราก็ต้องมาเจาะนะครับเจาะใหม่ เจาะเพื่อจะใส่ฝังบุชนะครับ อ่าบุชทองเหลืองนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นบุชไอ้ขากาวนา ที เอช นะครับ น่าจะประมาณ ที เอช ห้า นะครับ ก็เจาะสิบมิลนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่ะฝังตัวนี้ลงไปนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่านะครับ ก็ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ท่อนะครับหนึ่งชุดนะครับ ไอดีไอเสียนะครับของช่างตะนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะได้ติดฟังเสียงนะครับดูซิว่า มันจะนิ่มไหมนะครับ ได้เรื่องไหมเนี่ย ฮะนะครับก็สำหรับงานนะครับ ให้ดูนะครับ ก็ ยังเยอะนะครับตอนนี้เยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ทำไม่ทันนะครับนี่นะครับ นี่ นู่นอีกนะครับ นี่อีกนะครับ นี่ดูนะครับ อืม เดี๋ยวยังมีข้างนอกอีกนะครับนุ่น นะครับอีกสามสี่ตัว เดี๋ยวรอทำอยู่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเพิ่งเร่งกันมากนะครับเพราะว่าตอนนี้มันช่างมันมีแค่สองคนนะครับมันทำไม่ทันนะครับก็ ใครที่มาแล้วก็จะพยายามนะจะพยายามทำให้ทัน ก็ตอนนี้ก็ทำจนดึกนะครับทุกรอบทุกวันนะครับ อ่าทำจนดึกทุกวันก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนนะครับแล้วแต่นะครับวันไหนแย่ก็ไว้หน่อยแต่ไม่มีต่ำกว่าสามสี่ทุ่มแน่นอนนะครับทุกวันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม
จ่ายวันเท่าไหร่บอก
อ่ะนะครับ
ดีเด็กอะ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ไอ้น้องหมุนนี่
ครีมล็อกไม่มีนะ
ไหนอ่ะ
ฟังเนี่ย
เออมันก็เก่ง
มาคลิปล็อกมาช่วยแป๊บนึง แหมอ่างเปล่าเลยล็อกของตัวเลยนะ
จะประกอบ
มา จัดการเอง
มันมองไงก็มองไม่ขึ้นว่ะ
เออ
สีดำ
มันต้องอยู่กลางแดดถึงจะแบบเออพอได้หน่อย
โอ้
ไอ้เหี้ยเบิร์ดไม่ยอมขายกูอ่ะ ขายกูจะมาทำแม่งเลย
เอาไหนอะมาทำไหนอยากรู้ไหน
มันดูไอ้เวียดนามเลย
แหม่ เอาเพิ่มล็อก ก็ถือว่าเร่งขึ้นดีนะครับแต่ตอนนี้ควันมันเยอะไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะคลายปั๊มเขานิดนึงนะครับ ก็โดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ มา ถ่ายปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วิธี ปรับปรับตัวนี้นะครับก็ถ้าขันเข้านะครับก็ควันน้อยนะครับอันนี้ขันเข้านะครับ แล้วปรับ ก็วิธีปรับก็ให้สังเกตควันนะครับถ้าควันมันน้อยลงก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ลองลองดูที่ว่ามันติดมือไหมนะครับเวลาเล่นนะครับนะครับ แต่ถ้าเราปรับเข้าไปมากนะครับมันจะหนืดนะครับเดี๋ยวเราปรับไปดูนะครับ นี่นะครับเนี่ยมันจะหนืดนะครับแต่เราปรับเข้าไปมากเกินนะครับเราต้องลองดูนะครับปรับแล้วก็ลองนะครับ อ่าพอปรับเสร็จปุ๊บ นะครับแล้วก็ลองจับโม่ดูนะครับ ก็ปรับลองทีละครึ่งรอบนะครับ อ่ะนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็วิธีปรับก็อย่างที่บอกนะครับว่าคลายออกนะครับคลายออกนี่ควันเยอะนะครับ หันเข้าควันจะน้อยนะครับแล้วก็ลองแตะคันเร่งดูนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องให้มันติดมือนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับเข้าไปมากเกินนะครับมันจะหนืดเหมือนที่ผมเร่งให้ดูทีแรกนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะโอเคช่างต่อสลับไปดูเลย ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวตัวนี้ไล่ข้างนะครับไล่ข้างเดี๋ยวผมต้องอลองดูก่อนนะครับ
แน่ ไอ้เหี้ยกูก็รู้แหละมึงเนี่ยมา
เอาลองเลย
มึงนั่งเพลินๆนะมึงไม่ตกใจเหรอ
ก็ตกใจเลยอยู่
เอา อาช่างจับผ้าหน่อยดิ น้ำมันเครื่องขึ้นดีป่ะ น้ำมันเครื่องอ่ะ อ่าตัวนี้เป็น อาร์ ที ร้อยสี่นะครับนี่ อ่าพอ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  เอา พอได้ไหม เอากดอีก พอได้ไหมเดินเบาได้ป่ะดูดิ อ่ะโอเคดับเลย
ก็รถกูขึ้นท่ามาดัก ลงท่าดักมามึงคิดดู
อ่ะนะครับก็
มันนั่นเหี้ยอะไร
ถือว่าโอเคนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับก็จากที่ลองอ่าลองกำลังลองอะไรเรียบร้อยเดินบงเดินเบาดีทุกอย่างนะครับ ก็เหลือแค่ให้เจ้าของเอาไปเทสดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากทำเครื่องนะครับอยากได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มันไม่เป็นไร